หน่อยบุษกรโผล่คอมเมนต์แหม่มคัทลียาปมเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังสามีเป็นบุคคลล้มละลายจากกรณีก่อนหน้านี้วันที่ 24 สิงหาคม 2564 เป็นที่ทราบกันดีว่าราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้จำเลยล้มละลายคดีหมายเลขแดงที่ล 2173/2563 กองบังคับคดีล้มละลาย 2 โดยระบุว่าด้วยคดีเรื่องนี้ศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้บริษัท ชาร์เตอร์เฮาส์ ดีเวลลอปเปอร์ จำกัด จำเลยที่ 1 นายสงกรานต์กระจ่างเนตร จำเลยที่ 2 นางเบญจวรรณกระจ่างเนตร จำเลยที่ 3 เป็นบุคคลล้มละลายแล้วตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม 2564 และล่าสุดแหม่มคัทลียาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังราชกิจจาประกาศสงกรานต์กระจ่างเนตรเป็นบุคคลล้มละลาย โดยงานนี้แหม่มคัทลียานั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าแหม่มช่วยรับซื้อสับปะรดภูแลมา 1 ตันและลำไย 300 กิโลกรัมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวเชียงรายที่กำลังประสบภาวะสินค้าล้นตลาดในขณะนี้ พรุ่งนี้ลูกค้าที่สั่งผลิตภัณฑ์สิรินฟาร์มไว้แหม่มขออนุญาตฝากรับสับปะรดและลำไยไปรับประทานด้วยนะคะเพื่อแทนคำขอบคุณที่อุดหนุนสิรินฟาร์มมาโดยตลอดค่ะอีกทั้งงานนี้หน่อยบุษกรโผล่คอมเมนต์แหม่มคัทลียาปมเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังสามีเป็นบุคคลล้มละลายโดยงานนี้หน่อยบุษกรนั้นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นระบุข้อความเป็นอีโมจิหัวใจเป็นนัยยะให้กำลังใจนั่นเอง